สวัสดีจ้า มาพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับหล่าน้อยช่วงบ่ายๆ เนาะ เกือบค่ำแล้วล่ะ <laughs> มาพี่น้อง มื้อนี้ได้ข้าวปุ้นซาวเนาะ คิดอยากหลายมื้อแล้วพี่น้อง ก็ใส่น้ำปลาแดก ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านะ ก็ใส่มาเบิดแล้วพี่น้อง ในนี้ก็จะมีกระชายเนาะ มีใบมะกรูด มีหอมกระเทียม มา หน้าก็คือเป็นสีกลมๆ สีแบบนึงเนาะ ส่วน เบิ่งโตเลยพี่น้อง เห็นว่าขาวๆ จั่งซี้ก็เผ็ดอยู่เด้ สีข้างนอกมันก็บ่ขาวปานใดดอก ผักก็จะมีก้านจอง แต่ก้านจองลวกมานำพี่น้อง ก้านจองลวก อันนี้ก็จะเป็นผักชูรสหรือว่าผักชายาเนาะ นี่ผักชายาหรือว่าผักชูรสนะ เปลี่ยนมุมพี่น้อง เปลี่ยนมุมมื้อนี้ มาแบบบรรยากาศที่ฮ้อนอบอ้าวคือเก่านั่นล่ะ มาพี่น้องมา เริ่มที่ผักชายาก่อนเลย โอ้อัวพี่น้อง โอ้อัว ยอดก็จะออกหวานๆ เอาช้อนมาอยู่ ตะเกียบก็เอามา แต่บ่ใส่เนาะ ให้ดูความเหนียว เอ้ย ปรับกล้องใหม่พี่น้อง มันอยู่ไกลโพดเนาะค่ะ มันอยู่ไกลเกินน่ะนะ มาพี่น้อง ใช้ยาไปแล้วเนี่ย มาต่อกันที่ก้านจองเนาะ ของเข้ากันเข้ากันเด้ ของคู่กันก็ว่าได้เนาะ ก้านจองกับข้าวปุ้นซาว น้ำปลาแดกนัวแฮงพี่น้อง อันนี้ใบมะกรูด หอมห่วยๆ เลยใบมะกรูด ดูความเหนียว สะออนเนี่ย อันนี้จะเป็นผักไชยาพี่น้อง ผักชูรส แซ่บบ่แพ้ก้านจองเด้ ก้านจะอั๊วๆ หวานๆ เนาะ หอมแดงพี่น้อง กินกับน้ำพริก กินกับป่น สุดยอดเลยเด้เนี่ย ผักไชยา ขออนุญาตสองไม้สองมือเลยพี่น้อง กินแบบนี้มันจั่งจะอร่อยเนาะ มันจั่งสิแซ่บ มันจั่งสิถึง มันจั่งแม่นแนวนะ หายไปหลายมื้อ พี่ๆ เพิ่นก็ถามหาเนาะ บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง บางเทื่อมันก็คือว่าแหละ มันภารกิจมันหลายเนาะ มันบ่มีเวลาพอสิได้เฮ็ดนะ หอมกระชาย หอมใบบักกูด กะปิแน่เนาะ ก้านผักชูรสคือหวานแฮงพี่น้อง ก็สิมีดราม่าเด้เนาะพี่น้อง คือที่ผ่านๆ มาเนาะ อี คนอีสานชอบใช้มือกินเพิ่นว่านะ ก็อยากให้เพิ่นลองอยู่เด้เนาะ ลองกินแบบนี้แล้วก็ลองใช้มือแบบนี้ มันสิได้ฟีลกว่ากันหลาย สิได้ฮู้ว่ามันเลิศนะ บ่สิว่า อุ้ย ฮู้จั่งซี้กินแบบนี้ยังไค บ่สิว่าเด้เนาะ มา โอ้ย คัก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  ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่าง มูมามก็ซ่าง แต่กินแบบมันคักแฮงพี่น้อง เบิดพี่น้อง กินช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่ยังเนาะ หล่าน้อย เบิดอีกแล้ว บ๊ายบาย